สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์นี่พยายามท่องของพี่ไม่อยากให้ผิดที่เอ่ยชื่อยาวหน่อยเพราะว่าพี่เป็นคนประสานทุกอย่างใส่ใจทุกรายละเอียดให้น้องสาวได้มารับใช้ให้มาร้องเพลงต่อหน้าท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ <laughs> และก็ทักทายไปยังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมอบให้กับบทผลงานเพลงแรกเมื่อสักครู่เขียนฝันไว้ข้างฝาเพลงนี้เรียกว่าเป็นเพลงประจำตัวที่คุณครูสลาคุณวุฒิเขียนให้ เหมือนชีวิตจริงของนกเลยค่ะนกขอส่งต่อกำลังใจผ่านผลงานเพลงนี้ไปถึงทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะและอีกหนึ่งผลงานเพลงในค่ำคืนนี้ที่นกนำมาฝากเพลงนี้เป็นผลงานเพลงในอัลบั้มเดี่ยวชุดที่2นะคะเป็นสไตล์บทเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตสำเนียงใต้ เพลงนี้ชื่อว่าฝนตกในทะเลค่ะ ท่านไหนรู้จักท่านไหนร้องได้ช่วยนกร้องไปด้วยกันนะคะ ตื่นเต้นพูดติดติดขัดขัดเลยนะคะ <laughs> ต้องกราบขออภัยด้วย ฝนตกในทะเลค่ะ นานเท่าไรที่ฉันต้องคอย ทำดีกับความเฉยชา นานเท่าไรที่ความห่วงหา ไม่มีค่าอะไร หรือว่าฉันดีไม่พอ หรือเป็นเพราะเธอรอใคร ทำไม ไม่รักกันบ้าง สิ่งที่เธอให้คืนกลับมา ก็มีแค่ความว่างเปล่าอยู่ใกล้เธอทุกทีก็เหงา ใกล้กันเหมือนยิ่งห่างและสุดท้ายเธอต้องยอม บอกใจให้ยอมปล่อยวาง เพราะฉัน เหนื่อยแล้วกับการทุ่มเท เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งเพ พอเธอพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ คนไม่รักก็คือไม่รัก ไม่เคยเปลี่ยนมารักกันรอเฝ้ารอยิ่งรอยิ่งนาน ช่างมันก็ไม่ไหว คนที่รักเธอข้างเดียว รู้ไหมว่ามันเหนื่อยใจ หนักเกินที่ได้แต่คอยทุ่มเท เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งแท้ พอเธอพอ ยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ รอบต่อไปพร้อมกันดังๆนะคะ เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งแท้ พอเธอพอ ยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ พอเธอพอ ยิ่งรักเธอต่อ ยิ่งเสียใจ กราบขอบพระคุณรอยยิ้มและเสียงปรบมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากท่านอธิบดีนะคะ ท่านรองอธิบดีตลอดจนท่านผู้บริหารทุกท่านกราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ ทั้งที่อยู่ที่งานและก็รับชมอยู่ทางบ้าน และที่สำคัญค่ะ ขอบพระคุณดนตรีเพราะๆนะคะ ที่บรรเลงโดยวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากร ขอบพระคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านด้วย ทีมงานเวทีแสงสีเสียงทุกท่านด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ